อุ้ยอุ้ย
โอ้ยมีคนยิงเรา
เดือดสิเดือดเดือดอ้า
อ้าว no
อย่ามายาหาฉันยิง
เราอยู่ตรงโรงงาน
อ้าว
ขอขอยิงอ่ะอยู่ไหน
ไม่เอาโหลดลงไปทำไมมันจะออกนอกแบบอยู่แล้ว
ผมจะยิงอ่ะ
คุณนี่อะไรเนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็หายไปแล้ว
คุณขอ
เฮ้ย
no รถเราไม่
โดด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 ออก
บวกบวกบวกเลยยิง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 เอา
สวัสดีครับ พบกับช่อง The GANG GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปุกกี้สายแจกนะคะ และปุกกี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ ปุกกี้มากับ
ลงมาพาล่วงค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะพาเยมโลนะคะ มาตะลุยโหมดทั่วไปก่อนสวรรค์ใน Free Fire กันค่ะ
โอ้โห
ไปเริ่มกันเลย
ไปเลยค่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
คุณเยมโล วันนี้เราจะไปลงกันที่ไหนดี
เอ่ออย่าโรงงานก็พอค่ะนะคะ
ไหนโรงงานอยู่ไหน
อย่าไปโรงงานค่ะคุณ
เฮ้เฮ้เฮ้ยำโลไม่ชอบอะไร
เดือดนะคะ
เราต้องไป
เอ่อ
ตามนั้นแหละค่ะ
อ้าวไปสรุปไปที่ไหนคะ
โรงงานไงคะ
คุณเดือดมากเลยนะโรงงานอะ
เอาสิเอาสิเอาสิ
โอ้โหตอนแรกเราก็แบบสายบุกตอนนี้คุณปุกกี้ค่ะ
เอามันเลยแล้ว
ลงเลยก็ได้
อย่าลงผิด
<laughs> เราลงไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นคนเออเราติดตามคุณ
ปะ
เนี่ย เลยไม่ลงตามแมปที่อยากได้เลยแล้วหารถยากแล้วเอ็มโล
โอ้โห วินั่นรถไม่ใช่
ไหนรถเราจะพาเธอไปแว้นเนี่ยโถเราพาคนอื่นแว้นหมดแล้วยกเว้นคุณน่ะ
ใช้ไม่ได้ หรอ
เนี่ย คุณพาเรามาลงแต่โอ๊ยเราเจอแล้วเจอแล้ว
นั่นไง
ไปเลย
คุณอย่าเพิ่งเอารถไปเก็บของก่อน
เรารู้น่ะ
<laughs>
คุณนั่นแหละอย่าเพิ่งห้าว คุณชอบห้าว
คุณหรือเปล่า คุณหรือเปล่า
คุณนั่นแหละ
เราเหรอ
ใช่
ก็ต้องเราแหละ
อ้าวไม่มีปืนเลย ชั้นสองก็ได้โถ
ข้างบน เราอย่าแย่งกัน
แปะแปะแปะวิเราเจอยาแล้ว
ใครอ่ะในทีมเราตาย
เอ๊ะคุณคุณคุณขึ้นมา
อ้าว อ้าว
ขึ้นมาสิ เราอุตส่าห์ถอยรอ
ก็คุณ
เร็
เอ้ยเอ้ย
ว
คุณเราขอบอกก่อนเอ
คุณหลบดิ
อ เราต้องสู้ค่ะแป๊บเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า
ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ค่ะ มานี่ ใช่ ตรงนี้แหละ
คุณก็มาสักทีดีเรารออยู่ ชักช้า
โอ้คุณ
เร็วๆ
ปาปา
ทำไมยำโรชอบทำอะไรชักช้าเราก็ไม่รู้นะคะ
เอา
ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องบ่นกันนะคะ วันนี้เรามาร่วมมือกัน ใช่ไหม
ไม่รู้อะค่ะ ถ้ายำโลเล่นไม่ถูกใจเราก็จะบ่นไปเรื่อย
ลงไปเอาปืน
โอเค
เราไม่อยากได้ลูกซอง
คุณ
ว่า
เปล่าค่ะไม่มีอะไรแล้ว
อ้าวเราเจอปยาอีกแล้ว อ้าว เราเจอกระเป๋าแหละ
ปาปา โอ้โห
เจอกระเป๋าแล้ว
ๆเราอยากได้ปืนไง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยมีคนยิงเรา
เดือดสิเดือดเดือดอ้า
อ้าว no
อย่ามายาหาฉันยิง
อะไร ใครยิงอ่ะ
ฉันนี่แหละจะใครล่ะ โอ้ยิงอยู่เนี่ย เห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ พอดีเอ่อกำลัง วิ่งเก็บของค่ะ ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้นี่เลย
อุ้ยไม่ได้นะ เราต้องไปด้วยกัน
เอาเอาเอา
จะมาไหมจะมาไหมจะมาไหม
ยิงรถให้ระเบิดเลย เดี๋ยวยิงรถให้ระเบิดเลย
ไม่ระเบิดหรอกเราเปลี่ยนคันได้
ระเบิดค่ะ
ไม่ระเบิดหรอก
โอเคไม่ระเบิดก็ไม่ระเบิด
อืมเราอยู่ตรงโรงงาน ขอขอยิงอ่ะ อยู่ไหน
ไม่เอาโหลดลงไปทำไม มันจะออกนอกแบบอยู่แล้ว
ผมจะยิงอ่ะ
คุณนี่อะไรเนี่ย เห็นไหมแล้วมันก็หายไปแล้ว โอ้ขึ้นมาเร็ว
โดนบ่นอีกแยะ
ดูดิยำโลเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เราก็อยากบูอุ๊ยนั่นไงนั่นไง
เขามีแต่ต้องวิ่งเข้า
นั่นนั่นนั่น
ต้องของเขาไป
คุณปุกกี้อ่ะไม่รู้จักการบู
บอกอยู่ว่าเราอยากได้บูย่า อย่าพึ่งห้าวดูอาวุธด้วย มีลูกซองอยู่อันเดียวเนี่ย
เฮ้ยเราไม่ได้ออก
กลับไปที่หอนาฬิกาไปที่หอนาฬิกา
เราเปิดแบบไม่ได้ตอนนี้เราใส่เขาอยู่
แต่เขาซะด้วย โอ้โห
เราจะหารถคันใหม่ไง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เราเจอแล้วรถสปอร์ตของเรา
สองคันเลยคุณ
ใช่ใช่เรารู้ว่าตรงนี้มีรถสปอร์ตที่เราอยากได้
ปะ
อะไรอ่ะโอ้
แต่เราต้อง
คุณมานี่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 
เฮ้ย
มานี่
ไปไหน
เอาของ
เดี๋ยวไป
ไปไปไป อยากเข้าบ้านสิ
ไม่ได้เข้าบ้านเราจะถอยหลังใหม่
โอ้โหโอ้โหมีการถอยหลังซะด้วย
ใช่ ก็เราขับรถเราบอกอยู่
โอ้ ปาเลย
นี่แหละโถสิ่งที่เราต้องการความเร็วแบบนี้เลย
โอ้โหมอไซค์ไม่เร็วเหรอคะ
ไม่เร็วค่ะ อันตรายด้วย
คุณคุณ
ไปทางไหนคะ
อ่าคุณกลับไปตรงโรงงานค่ะ เลี้ยวกลับไปที่โรงงาน
อ่ะ
แล้วก็
โอ้โอ้เราจะออกนอกวงแล้ว
ไปเรื่อย
กลับไปตรงโรงงาน
เราสปอร์ตอยู่แล้ว เราไถได้เออ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวค่ะเลี้ยวใช่
เอ้ยไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ถอย ถอยถอย
Oh no no no
ถอย อย่าลงอย่าลง
ๆ ไม่ให้ลงอีก เหลือสิบสี่คนเขาบู๊กันเองนะเราไม่ได้บู๊หรอก
อย่าลงอย่าลง
ไม่ได้ลงค่ะไม่ได้ลง
เราอยากได้บูย่านะคะ
อ่าใช่ค่ะ
เราจะพายำโลอยู่ให้ได้ถึงบูย่า
จะอยู่ได้หรือเปล่า
ที่ยำโลไปเล่นกับคนอื่นแล้วเดี้ยงกันตลอด เพราะว่ายำโลไปบวกกับเขาตลอดเลยค่ะทุกคน
อืมไม่จริงค่ะ
เล่นกับใครก็เลยแพ้ไปหมดเลย เราเลยต้องห้ามยำโลห้ามไปบวกนะคะ
เนี่ยคุณหักเครดิตเราอะ
เอาก็มันก็พูดเรื่องจริงอ่ะ ชอบไปบวกแบบโอ้โห
เป็นสายบวกไงถ้าถ้าเราไม่ใช่สายบวกอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
ไปบวกแบบไม่ดูเลยว่าเอ้ย
คุณขอ no รถเราไม่
โดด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 ออก
บวกบวกบวกเลยยิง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 เอา
เรามีแต่ลูกซองคุณ
เดี๋ยวเรายิงให้เดี๋ยวเรายิงให้
อุ้ย
มาสิก็มาสิ โมโหแล้วนะโมโหแล้วนะเอ้า
มันตายแล้ว
เหรอ
อืม
เอา <laughs> งงเลย
เราอยากได้รถอีกแล้วอ่ะ หารถให้หน่อยสิ
เดี๋ยวเราหาให้ค่ะแต่ตอนนี้เพื่อน
เมื่อกี้ใครบางอาจมายินรถเรานะ
เอ่ออีกคนค่ะไม่ใช่เพื่อนเราหรอกมั้ง
มั้ง
มั้งด้วยต้องวงเล็บ
มั้ง
ใช่ค่ะ
มั้งแปลว่า
ไม่รู้ค่ะ
อ้าว โห ไม่เล่นมุกกับเราเลย
จะให้ตอบว่าอะไรคะ
ทาก็มั้งไง
อ๋อ
โถ
เป็นแบบนี้นี่เอง
ยำโลไม่ชอบรับมุกเราเลยอะทุกคน
ตามไม่ทัน
เพื่อนยิงใคร
ไม่รู้รู้แต่ว่าเรายังไม่ยิงใครเลยตอนเนี้ย
เราเรายิงได้แค่หนึ่งเอง
เราก็สองเอง
สองเองซะด้วย
ไหนอะยิงใคร
เพื่อนยิงใคร
เรายังไม่
อ๋อนู่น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 
ไหน
No please โอ้
ตายยัง
ยังค่ะ
โอ้โห มีบังเกอร์อีก โอ้ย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 
โอ้ โห
เอาเราเราจะออกนอกวงแล้วนะ
อ้าว
อยู่ขอบวงไต่ขอบวง
อุ้ยอุ้ย
ใครล้ม
อุ้ย โอ้มันมีบังเกอร์อีกแล้วอะ
เอ้า
อยู่ตรงไหนกันนะ
คุณ
อะไรเขาไม่มีเขา
เราเราล้มเราล้มเพื่อน
ไม่มีชุบ เขาไม่มีชุบอะเขาทำไม่เป็น
เพื่อนเพื่อนไม่ช่วยอ่ะ
เอาเราชุบไม่เป็นอะคุณ เอามี
บ๊ายบาย
มีไอวอลอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เขาไม่ชุบเรา
เราไม่มี เราทำไม่เป็น คุณก็น่าจะรู้นี่
รู้อะ
คุณ
เอ้ย
เอา คุณระวัง
อุ้ยมีคนตาย อุ้ย
อ้าวปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
อุ้ย
เหลือคุณอยู่คนเดียว
อ้าว สวยแล้ว
เหลือคุณอยู่คนเดียวจริงๆเพื่อนอีกคนก็ล้ม เนี่ย ล้ม
ใช่ใช่ใช่ เราไปปั๊มไม่ได้ เราไม่มีที่ปั๊มยา
นี่แหละโอเคโอเคโอเคเลือดคุณได้แล้วไปสู้
สู้ตรงไหนอ่ะ คน อุ้ย
อ้าว no please
ตาย สองคนรุมหนึ่ง เย้ แพ้เลย
เขาบูย่า
เฮ้ย นิดเดียว ยังรอไม่น่าตายเล ย
เห็นไหมคะทุกคน ใครตายคนแรก
ไม่ใช่เรา
มั่นใจ
อืม
โถ
ไม่ใช่เรา
ไปค่ะ เราไปเริ่มเกมที่สองกันเลย ดูซิว่าเราจะได้บูย่าไหมนะ
โอ้โห
ยำโลอ่ะชอบทำให้คนอื่นไปได้บูย่า
โอเคค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลย
รอบนี้เราจะไปลงกันที่ไหนดีคะ
วิเราเป็น leader
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พีค
เขตในมาสกิไหมล่ะ ใกล้ๆพีคดี
ไม่
ไม่เอาอีก
ค่ะ
เพาะปลูกนู่นเพาะปลูกเพาะปลูกเพาะปลูก
เพราะเพราะปลูกเหรอคะเราเพราะปลูกเหรอ
เอาเพาะปลูกเอาเพาะปลูกค่ะ
เพราะ
โอเคค่ะ
เพาะปลูกค่ะ
เอาหรือยัง
เอายัง
สาม
ยังไม่ลงยัง
อ้าวคุณเลยแล้ว
ลงเลยลงเลยลง
ป้า
เราจะไปตรงนั้นยำโล
ตรงไหนคะ
เห็นไหม
อ๋อ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
โอ้โหมีคนลงนะ ระวัง
เออเออเออพูดพูดอะไรไม่ถูกเลย
ไปแล้ว คุณ
ไปเร็วเร็วเร็วรีบหา
รัน
ปืนอย่างแรงเลยเร็ว
อย่างแรงเลยเหรอคะ
ใช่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  จริง
วิ่ง
เร็วๆคนนั้นเข้าบ้านไปแล้วเผื่อเขาได้ปืนของเขาออกมายิงเรา
No เราเราจะไม่ตาย
ห้ามตายตอนนี้ห้ามตายจนกว่าจะเจอรถค่อยว่ากัน
เจอแล้ว รถอะ
เดี๋ยวค่อยหาไง
เราได้ปืนแล้ว
โอ้ยโอ้ยปืนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าบ้านไม่ได้
เข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวอัน
โอเค อุ้ยใครยิงกันอยู่อ่ะ
เราเรากับเขาเอง
เอามีคนบวกกันแล้ว
เราชนะด้วยนะ
ดีแล้วค่ะ
<laughs>
โอ
โอ้ปืนเต็ม้เลย
ทำไมเขาได้ปืนเยอะจัง
นั่นน่ะสิ
เราไปหาเพื่อนๆกันดีกว่าเถอะยำโล
เพื่อนอยู่ไหนคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาสิ
ไม่รู้
มา
เราไม่มีศูนย์นะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราบวกให้
เอาทำไมเราไปนั่งล่ะ
มาว้า please
อะไร โอ๊ยเราโดนยิงโอ๊ย
No no เอา
อะไรอ่ะ
เอาอะไรของแยมโรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เรายิงอะไรอ่ะ
โอ๊ย ยำโล
อะไร เราอยู่เฉยๆ
แล้วคุณไปบวกทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ก็คุณยิงตัวนั้นอยู่ใช่ไหมแล้วก็เลยไอ้นี่ไง อะไรอะ
อะไรของคุณแยมโรเนี่ย
สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน แต่เดี๋ยวอย่าลืมอะไรคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย